สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมใน Facebook Live ตอนนี้เข้าสู่นะครับ การถ่ายทอดสดพัทยา International Fireworks Festival สองพันยี่สิบสาม ครับ เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันพีชพิมพริมานิมิเกตสกุลค่ะ
ครับ อยู่กับดีเจแบงค์ธนบันด้วยนะครับ
เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะบน live streaming นี้ค่ะ ซึ่งจะพาทุกคนนะคะ มาชมความสวยงามของพลุนานาชาติ สอง วันนี้ด้วยกันค่ะ Good evening, the viewer who are watching us on this broadcasting of Tourism Pattaya Office Fanpage Facebook.
ครับ
Welcome to Pattaya International Firework twenty twenty-three. I am Peach Pimparimani Mitgeskun and he is my co-host D J Bank Thanaban. This is our third time for B U M C on this live streaming.
ฝากแชร์ไปเยอะเลย เพราะว่านี่คือเทศกาลที่หลายคนรอคอยนะครับในทุกๆปี ปีนี้ก็ยังคงถ่ายทอดสดกันที่เดิมเลยนะครับ ที่เพจของทททสำนักงานพัทยานะครับ ยิ่งใหญ่เสมอๆปีนี้นะครับเราก็คือเป็นความภาคภูมิใจนะเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เองนะครับชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีของเรานะครับ คือเต็มไปด้วยผู้คนมหาศาลมากๆคุณพีชคุณผู้ชม
หนาแน่นมาก ๆ เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่บนดาดฟ้าค่ะกับโรงแรมฟิปลอดโฮเทลพัทยาซอย แปด นะคะ ซึ่งก็ขอขอบพระคุณก่อนเลยเนาะที่ให้สถานที่ดีๆ
ใช่เลย
ให้วิวสวยๆ ของเรานะคะสำหรับการถ่ายทำนั่นเองค่ะ
ครับ
Alright, for your supporting, please click like and share and cheer up us. Now we're standing here on the rooftop of Fipalot Hotel Pattaya Soi eight. Thank you very much for the good location for us in this night.
วันนี้นะครับคุณผู้ชมคงจะเห็นภาพบรรยากาศที่เราจะค่อยๆทยอยให้ได้เห็นกันไปว่าความยิ่งใหญ่ของปีนี้นะครับก็คือสุดยอดจริงๆ นี่แค่วันแรกเท่านั้นเองนะครับแต่ว่างานของเราเนี่ยสองวันเต็มๆนะกับเทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยานะครับก็คือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์หลายคนคือตอนนี้เขาจะทราบอยู่แล้วนะว่าการที่จะติ๊กในปฏิทินน่ะจะต้องเป็นช่วงศุกร์เสาร์สุดท้ายของเดือนแล้วก็จะติ๊กรอไว้บางคนถึงขั้นว่าจะมีการจองโรงแรมเนี่ยไว้ก่อนแบบว่าเป็นปีๆเลยก็มีเหมือนกันนะเพราะบางคนคือไม่อยากพลาดแล้วหลายคนคือพลาดเมื่อปีที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ปีนี้เขาบอกว่าเขาไม่พลาดแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็tie-in ต่อกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านึกถึงโรงแรมนะคะ
ถูก
ก็ต้องที่นี่เลยค่ะกับฟิปลอดโฮเทลกรุ๊ปของเรานะคะก็มีด้วยกันเป็นฟิปลอดโฮเทลซอย
ครับ
แปด นะคะ มีฟิปเปอร์เฮาส์นะคะซอย เจ็ดค่ะ
ครับ
แล้วก็แบล็กวูดนะคะ อยู่ซอย เจ็ด เช่นเดียวกันค่ะโอเค let us introduce you about the hotel.
ครับผม
The good location, good price, nice sleep, and nice service. We recommend you to reserve the Fipalot Hotel Group, including Fipalot Hotel Soi eight, Fipalot House Soi uh, Pattaya Soi seven, and Blackwood Hotel Soi seven too.
หลายคนคือตอนนี้กดจองตามคุณพีทบอกแล้วนะ ขอจองไว้ปีหน้าเลยนะครับ
แนะนำแล้ว ค่ะ